กำลังเกลือกูเปียกแค่
ไม่ยังไป
เปียกตัวนี้แล้วเอาว่ายับเลี้ยงขึ้นมานี่ โอ้ยมันมาแท้เลยครับพ่นรอดต้อง
ไป ไปไปไปกินข้าว
ครับพูดพ่อนอนกันเอาหน่อย
หมด ไป นี่แหวง <laughs> ไม่เท่าคู่สีบเพื่อนรัก
น้ำเยอะก็ไหล
น้ำเอ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี่เตะ <laughs> ขับรถได้เสยได้พี่น้องอ่ะ
เอา
นี่เลย
เอาแล้วนี่
บ๊ายบายเนี่ย
เออเอาให้นะ
เอามาโบกมือเนี่ย เนี่ยเออนี่มันเป็นวิดีโอแล้วนี่จะไปบังหน้าจากคนด้วยมัน mini heart
เยี่ยมเลยไหมล่ะ
เออ
โยนี่
โอเค กดสีแดงออกมันได้เป็น
เออ
บรรยากาศ สิมาส่งกับส่ง
เอาลงมาแต่ย่ำไหนวะ
บรรยากาศเฮือนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอาถ่ายมื้อสิเมื่อนี่ล่ะจ้ะ นี่ก็กกไม้ก็อันนี้แล้ว สิไปขึ้นเครื่องอยู่อุบลจ้ะ เมื่อล่ะ เฮือน แล้วนี่ล่ะ สีก็เริ่มเลียเฮียนนั่นล่ะพี่น้องเริ่มอันนี้ล่ะ บ่ได้หลังใหญ่หลังโตดอกจ้ะธรรมดา ไปได้บัด ไปเด้อไปเด้อ
เดี๋ยว6 ล้านมาเลี้ยงเลย
เดี๋ยว6 ล้านแรงเลย
วัยรุ่นเขาเป็นคนเดียว
ไม่เอาไปเลย
มาปีหนามาพร้อมหนาเพียงตากันแม่สิแวงมรดก แม่สิช่วยไปให้เบิดทุกคน
บักคุณ ไปเด้อบัดไป
เอาเนาะ
ไป ไปปุ้ยปุ้ย
ไป ขอบคุณนะครับ
โอ้
มา Vorne Vorne แต่บ่เข่งผู้เดียวก็เต็มล่ะ
Los, los, schnell!
ป้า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 
เป็นหยอดร้านนั้น
Bye, bye.
เป็นหอน ล็อกกระจกไว้นำ
รอกระจกเด้อฮัมเก่งนะพ่อใหญ่นั่งเบิ่งพ่อใหญ่ก็ทั้งนั่งถ้ารุ่นเลขเด้อพ่อใหญ่ก็ได้
เออ
นั่นเด้อพ่อใหญ่ <laughs> ว่ามาไว้แล้วเออ
Oh.
โอ้ยอันแสบเพราะว่านวลเลิกอันนี้ได้
Kommt Gang mit?
มา
Ah, das siehst du doch.
เก่งเบิ่งรถหลังนี่บ้านนี้
บ่
Ich möchte noch kurz einmal leben.
ข้างหลังไหม
ไม่อยากต้องเซเว่นอีเลฟเว่น
บ่มีเอา
Mama, noch kurz einmal leben.
เอากันสู่
Nein.
มิเตอร์
Oh.
Schau mal da.
มิเตอร์
Aha.
อุ่น
Da ist der ganze Weg voll.
Ja, ja.
ไปได้บันพี่น้องเมื่อได้บันไปแล้วกลับเยอรมันแล้ว
Ja, und ich und Molle haben Böller gekauft.
Mhm.
Und dann heute angezündet.
โยนี่ไปไหนกันเนี่ย
Wir gehen heute.
เลี้ยวของข้างห้องไม่ได้รับเลยนอนเป่า
Oder vielleicht bei Hott auf der Farm ein Jahr.
Na?
Helfen.
Ja.
Büffel füttern,
Na?
Kacker wegmachen.
Nein. Weißt du, was du kannst?
Mhm.
Auch Schweine von ihr.
ละสิ
ไปลงเลย
Wenn ich 16 bin, ist Mama auch schon tot.
Ganz genau. Ja, war auch tot.
Und dann können wir beide Autos mir.
Natürlich.
Denn Mamas Auto werde ich schon.
ล้างซ้ำ
Ich schieb doch nicht. Das ist schon so schnell.
โยนี่วาเธอปะปะ
Ja.
อืม